ด้านผู้บริหารโชว์เช็ค เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้าน จ่ายค่าวัคซีนโมเดอร์นา
ส่วนผู้บริหารในเครือโรงพยาบาลธนบุรี ท่านก็ได้โชว์เลยว่าซื้อจริงโชว์เช็คจำนวนเงิน เจ็ดร้อยแปดสิบ
โอ้
ล้านบาท
ครับนี่คนนี้นะอืม
เป็นค่าวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยค่ะโหเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ให้องค์การเภสัชกรรมนะคะ
อืม
โดยไม่ได้นำเงินที่จองไปทำอย่างอื่น เอาเงินไปซื้อจริงๆนะคะ ดรสุวดีพันธ์พาณิชย์ค่ะ ท่านเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลธนบุรีนะคะ แล้วก็ในเครือออกมาแจ้งว่า ตอนนี้มีโลกออนไลน์พูดไปต่างๆนานาว่าปล่อยข่าวปั่นหุ้นหรือเปล่า จะจริงไหมหน้าที่ซื้ออ่าโชว์เช็คกันเลยค่ะ
อื
ปรากฏว่าจริงแล้วไม่ได้กุเรื่องและไม่ได้ดองเงินค่าวัคซีนด้วย
มครับ
ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อหุ้นนะคะ ก็สามารถทำได้อย่าสูญเสียกำลังใจค่ะ เพราะว่าทางบริษัทได้จ่ายเงิน
เออ
แล้วก็พร้อมที่จะนำเช็คนี้ให้กับองค์การเภสัชกรรมแล้วค่ะ ส่วนใครที่รับวัคซีนให้ระวังตัวด้วยนะคะ เพราะว่าวัคซีนเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันว่าไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อ
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ป้องกันการมีอาการที่หนักอันนี้ก็ยังจะต้องกาดสูงกันอยู่ค่ะ
อื ม ครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง